สละเลือดถูกหยาดเป็นชาติพี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ผมเคยเรียนที่นี่ ผมชอบแวะมานั่งตรงนี้เป็นประจำหลังเลิกงาน นั่งมองแล้วนึกย้อนถึงความหลัง
เธอทำไมไม่ฟังฉันบ้างอะรู้ไหมว่าฉันอึดอัดอยากระบายแค่ไหน ไหนจะเรื่องงาน เรื่องลูก แต่นี่เธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับอะไรทั้งนั้นน่ะ อย่างนี้ฉันจะมีครอบครัวไว้ทำบ้าเลยฮะ
ที่นี่เป็นบ้านเกิดผมเอง ผมรู้จักมันทุกซอกทุกมุม เรียกได้ว่าหลับตาเดินยังได้
ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเทียบเวลา
ตอนเช้าๆผู้คนน่ะจะพลุกพล่านมาก แต่พอสายๆไปหน่อยอ่ะก็จะบางตาละ แกชื่อจ่าวันครับ เพิ่งมาประจำที่นี่วันแรก แกเป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงาน เห็นใครทำผิดเป็นไม่ได้ แกจับหมดแกชื่อจ่าวันครับ
เวลาแปดนาฬิกาเวลาแปดนาฬิกา
เพิ่งมาประจำที่นี่วันแรก แกเป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงาน เห็นใครทำผิดเป็นไม่ได้ แกจับหมด
ร้อนๆอย่างเงี้ย ระวังเป็นบ้ากันนะ
เอาอีกแล้วครับน้าแสง แกทำอย่างนี้เป็นกิจวัตร ใครๆก็ว่าแกบ้า แต่ผมอะกลับรู้สึกเหมือนแกเป็นเพื่อนเล่นมากกว่า ไม่ต้องกลัวครับ แก ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับใครทั้งสิ้นหรอก
เฮ้ย ทำไมเองไม่ยืนเคารพเพลงชาติ เฮ้ย ไม่ได้ยินที่ข้าถามหรือไง
ถุย ประเทศชาติไม่ถึงกับล่มจมหรอก
แต่กฎต้องเป็นกฎ มานี่
โอ๊ย
มานี่
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
โอ๊ย กูจะจ้างตำรวจ ปล่อยกูนะปล่อยกูนะกูจะจ้างตำรวจ
มึงจะบ้าหรือไงวะ กูเนี่ยแหละตำรวจ ตกลงมึงร้องเพลงชาติเป็นไหม
กูไม่สนใจหรอกกูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครมึงเป็นใครมาจับกูทำไมกูจะจ้างตำรวจ
มึงจำไว้นะเว้ย ถ้ามีอีกครั้ง มึงโดนแน่
ของภาครัฐทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง รู้ความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน และระหว่างประชาชน รวมทั้งหน่วยงานหลักในการถ่ายทอดความรู้ นโยบายต่างๆของรัฐไปสู่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของรัฐ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน การดำเนินการดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับการร่วม ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยุชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นสื่อที่ใกล้ชิดกับ
เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดถูกยอดเป็นชาติพี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เสียงจากทหารเรือเสนอข่าวจากทีมข่าวกองทัพเรือ โดยพันจ่าเอกสุริยะภาวงศ์ครับ การประปานครหลวงขอให้ชาวกปนคและประชาชนในปริมณฑลใช้น้ำกันอย่างประหยัด
<laughs>
นี่เธอทำไมไม่ยืนตรงเคารพธงชาติ เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร ในหูผมอะมีแต่เสียงของน้าแสง ไม่รู้สิ ผมไม่ได้ยินเสียงเธอจริงๆ ขนาดนาฬิกาที่เดินตรงๆยังมีลานขาด แล้วลานคนล่ะ จะขาดบ้างได้ไหม ความทรงจำเดียวที่ผุดขึ้นมาในตอนนี้ คือรอยยิ้ม รอยยิ้มลอยๆของน้าแสงในวันนั้น
ร้อนอย่างเงี้ย ระวังเป็นบ้านะ
เมื่อโลกมีเธอแล้วได้มีฉัน มันเป็นดังฝันในโลกความจริง จะมีดีเลวสูงต่ำดำขาว ไม่มีคำถามเกิดขึ้นในใจ อยู่รวมกัน อยู่ด้วยกัน ด้วยความรัก อยู่รวมกัน อยู่ด้วยกัน